ข้อกำหนดคุณสมบัติสำหรับโฆษณาใน Facebook Reels คืออะไร สืบค้นข้อมูลเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 คุณจะมีสิทธิ์เริ่มสร้างรายได้จากโฆษณาบน Facebook Reels ได้ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ 1. คุณต้องได้รับเชิญให้เข้าร่วมโปรแกรมหรือใช้งานโฆษณาในสตรีมอยู่แล้ว 2. คุณจะต้องใช้งานเพจ เพจแบบใหม่ หรือโปรไฟล์ในโหมดมืออาชีพ 3. คุณต้องผ่านการปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์และนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook 4. คุณจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี นอกจากนี้คุณต้องอาศัยอยู่ในประเทศหรือเขตแดนต่อไปนี้ ซึ่งประเทศไทยมีชื่ออยู่ในนี้ สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาใน Facebook Reels ได้ ขณะนี้โฆษณาบน Facebook Reels กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ Meta จึงอาจจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงโฆษณาใน Facebook Reels ของคุณได้ทุกเมื่อตามดุลพินิจของ Meta แต่เพียงผู้เดียว